สวัสดีครับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาหรือว่าหจก.ร่วมซ้ำหานะครับกับทีมงานดีเจแสนราชสีห์ในช่วงเวลานี้นะครับก็มีคนที่มาซื้อปุ๋ยนะครับแล้วก็ซื้อยานำนะครับก็ฝากบอกพี่น้องแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเฮาจะปลูกอิหยังก็ต้อง เบิ่งและศึกษาจักหน่อยนะครับไปเรียนรู้กับคนที่เคยปลูกหรือว่ามาสอบถามนะครับรายละเอียดก็ได้นะครับผมหจก.ร่วมสามหาหรือว่าร้านสบายดีชอปปุ๋ยยามื้อนี้นะครับพี่น้องเปิดมาพี่น้องก็สามารถจะฮู้นะครับว่าวิธีการเทคนิคแนวใดที่จะปลูกกล้วยให้ประสบความสำเร็จนะครับกล้วยนี่จัดอยู่ในพืชในพืชที่ให้ผลผลิตข้ามปีนะครับสามารถจะปลูกเทื่อเดียวแต่ว่าสามารถเก็บเกี่ยวไปได้ต่อเนื่องเรื่อยๆจ่ายผลผลิตดีต้องมีการตกแต่งกอนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคการปลูกกล้วยและก็การดูแลในส่วนของโรคและก็แมลงแล้วกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลายคนบ่ฮู้ว่าแมลงคืออิหยังแน่นะครับกล้วยนี่อันอันดับแรกเลยนะครับ ผมจะยกให้เห็นได้ชัดๆเลยก็คือพวกหนอนนะครับหนอนนี่ก็คือหนอนชอนใบหนอนเจาะต้น พวกนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องพ้อ ก็ ฟ้าวแล้วกันนะครับฟ้าวป้องกันและก็กำจัดถ้าเกิดว่ากลุ่มหนอนนี่ผมบอกได้เลยว่า อ่าใส่กลุ่มอีมานะครับใส่อีมาเมตินเบนโซเอตนะครับหรือจะเป็นกลุ่มไตโตฟอสนะครับพวกนี้ก็ฉีดพ่นป้องกันหนอนได้อันดับต่อมาก็คือกลุ่มเพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยไฟนี่จะเริ่มการทำลายจะเห็นผิวบ่งามนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าไผ ที่อยากจะดูแลกล้วยดีๆก็ถึงมีถุงห่อกล้วยนะครับเฮาก็จำได้ถุงห่อกล้วยแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้คนก็เริ่มจะปลูกกล้วยหลายขึ้นแล้วนะครับทางหจก.ร่วมสามหาลานสบายดีชอปปุ๋ยยาเฮาก็จะเอาถุงห่อกล้วยมานะครับเพราะว่าถุงห่อกล้วยนี่จะมีประโยชน์หลายอย่างป้องกันแสงแดดเลี่ยนะครับ sunburn หรือจะ ป้องกันในส่วนของพวก เอ่อมีพวกเพลี้ยไล่เข้ามาทำลายนะครับเฮาก็ฉีดป้องกัน ไว้ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกล้วยในช่วงที่มันจะออกดอกก็จะมีเพลี้ยไฟมาดูดกินน้ำเลี้ยงดูดกินหน่วยจะเฮ็ดให้หน่วยแคระแกร็นบางคนบอกว่าเฮ้ย กล้วยนี่ปลูกง่ายจริงบ่ปลูกง่ายครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ผลผลิตดีหน่วยสวยหน่วยใหญ่หวีงามจะต้องป้องกันกำจัดแล้วก็เพลี้ยไฟนำบางคนบอกว่าใส่สปริงเกอร์ได้บ่ได้นี่แหละครับเทคนิคของการปลูกกล้วยคือถ้าเกิดใส่สปริงเกอร์ เฮาก็จะป้องกันในส่วนของเพลี้ยไฟได้เพราะว่าเพลี้ยไฟมันตัวน้อยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฮาหดดอกมันในช่วงที่มันดอกอ่อน แล้วก็ต่อมานะครับนั่นก็คือเพลี้ยอ่อนนะครับเพลี้ยอ่อนนี่ดูดกินน้ำเลี้ยงใต้ใบกล้วยก็ฝากไว้แล้วกันถ้าเกิดว่าไผมีปัญหาเพลี้ยอ่อนก็อย่าให้มันทำลายแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใส่ก็อาจจะใส่กลุ่ม ฟิโพนิลนะครับฉีดพ่นตัวนี้ป้องกันได้ดีฆ่าได้ดีนะครับสำหรับกล้วยแล้วก็ต่อมาก็คือพวกเพลี้ยแป้งนะครับเพลี้ยแป้งถ้าเกิดว่าอยู่ในกล้วยหนึ่งจะเฮ็ดกล้วยหน่วยน้อยผลผลิตบ่มีคุณภาพนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในใต้ใบหรือจะเฮ็ดให้บางที่มีหลายๆจนเฮ็ดให้ต้นกล้วยตายเลยนะครับฉะนั้นฝากพี่น้องไว้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีมดคาบเพลี้ยไปปล่อยก็อย่าลืมกำจัดมดนำแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมานั่นก็คือพวกเพลี้ยหอยนะครับเพลี้ยหอยก็กินกล้วยนะครับพวกเพลี้ยตระกูลปากดูดกินเบิดนะครับปากกัดก็กินฉะนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือพวกด้วงนะครับพวกหนอนด้วงเจาะลำต้นนะครับหนอนตัวดำๆหรือว่าแมงงวงช้างตัวดำๆพวกนี้ก็กินต้นกล้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะระบาดในช่วงของ กล้วยกำลัง เพิ่มจำนวนกอนะครับกำลังแตกกอหลายๆนี่นะครับเพิ่นก็จะระบาดฉะนั้นวิธีการป้องกันผมจะบอกเทคนิคเคล็ดลับอย่างหนึ่งถ้าเกิดพี่น้องคนใดที่มีงัวนะครับหรืออยากจะใส่กล้วยเอาอยากใส่ปุ๋ย หรือว่าอยากใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นขี้งัวห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะขี้งัวจะมี อ่าสิ่งที่ดึงดูดก็คือพวกด้วงงวงช้างตัวดำๆนะครับพวกด้วงพวกนี้นะครับเจาะลำต้นกล้วยกิน อ่ากินอ่า กินขี้งัวเบิดก็จะกินต้นกล้วยต่อฉะนั้นพี่น้อง ห้ามใส่ต้นกล้วยเด็ดขาดนะครับเอาห้ามห้ามใส่ต้นกล้วยเด็ดขาดฉะนั้นพี่น้องมีเคล็ดลับเลยถ้าเกิดว่ามี ขี้งัวเลี้ยงงัวหลายเฮ็ดจั่งใดนะครับผมแนะนำถ้าเกิดว่างัวหลาย ก็เอาขี้งัวนะครับเฮ็ดให้แห้งแล้วก็ใส่ถุงแยง อ่ามีถุงแยงเอาใส่ใส่ถุงแยงแล้วก็จุ่มลงข้ามคืนไปแล้วก็เอาน้ำไปหดอย่าเอาตอนมันไปนะครับอย่าเอาชิ้นขี้งัวไปเพราะว่าจะเฮ็ดให้กล้วยเรามีปัญหา หนึ่งฟูซาเรียมก็คือพวก ตายพ่ายนะครับเชื้อตายพ่ายไปเฮ็ดให้กล้วยมันตายฉะนั้นก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันท่านใดที่ปลูกกล้วยก็ห้ามใส่ขี้ขี้ที่มันกินหญ้านะครับพวกขี้ช้างขี้งัวจั่งซี้ก็อย่าใส่และที่สำคัญปลูกกล้วยจะต้องระบายน้ำดีนำนะครับถ้าเกิดบ่ระบายน้ำดียกเป็นลูกฟูกก็ได้นะครับให้มันระบายน้ำได้ฉะนั้นถ้าเกิดว่ากล้วยที่การจัดการระบายน้ำบ่ดีก็จะเน่าเสียหายนะครับ แล้วก็วิธีการป้องกันอีกอย่างหนึ่งพวก ที่จะมาทำลายระบบราก มีปูนขาวโดโลไมต์หรือจะเป็น พวกปูนม่านพี่น้องใส่เลือกอันใส่กันได้ก็ได้แต่ว่าจะดีสุดผมแนะนำล็อกฟอสเฟตศูนย์สามศูนย์นะครับเป็นเนื้อออกสีครีมๆตัวนี้ใส่หนึ่งเฮ็ดให้ใบเขียวเข้มนะครับถ้าเกิดว่ามีแมกนีเซียม แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปใส่ไอ้ตัวโดโลไมต์หรือว่าปูนขาวแห้งจนเกินไปก็จะเฮ็ดให้ดินด่างแล้วก็ตึงสารอาหารประเภทกลุ่มธาตุเหล็กจะเฮ็ดให้กล้วยนี่บ่งามใบเหลืองนะครับ ฉะนั้นก็ฝากบอกพี่น้องไว้ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดอยากจะป้องกันก็คือหนึ่งนะครับใส่กลุ่มล็อกฟอสเฟตศูนย์สามศูนย์นะครับอ่ะเทคนิคการปลูกกล้วยนะครับตัวนี้กะโรคต่อมาก็คือพวกโรคเชื้อราหรือว่าโรคเม็ดผักกาดนะครับราเม็ดผักกาดถ้าเกิดว่ามีกล้วยที่อยู่ในช่วงฤดูฝนท้องฟ้าปิดกะฉีดป้องกันไว้นะครับก็คือกลุ่มไตรโครมา หรือจะ เป็นสายกลุ่มสารเคมีก็ได้นะครับพวกสารเคมีก็คือไทรแลม หรือจะเป็นพวกคาร์เบนไดซินนะครับฉีดป้องกันไว้นะครับฉะนั้นก็ฝากบอกแล้วกันนะครับว่าช่วงหน้าแล้งถ้าเกิดเราปลูกกล้วย ในระยะประชิดแห้งก็ อย่าลืมนะครับฉีดยาป้องกันไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ว่าพวก ที่ปลูกกันเป็นหลายๆนะครับก็ฉีดยาป้องกันไว้จะดีสุดเลย นี่ก็คือเป็นเทคนิคในการจัดการนะครับ เรื่องของกล้วยก็ถ้าเกิดว่าอยากเจาะลึกในส่วนใดนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกับหจกรวมทรัพย์ ห้า หลานสบายดีชอปปุ๋ยยาเทคนิคการปลูกกล้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นำแน่แล้วกันนะครับพบกันในคลิปต่อไปช่วงนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ